สวัสดีครับ สวัสดี ทุกท่านที่กำลังตามหาแผ่นดินทอง ก็วันนี้นายเปียกก็จะพามาดูที่นี่ครับ ที่ตำบลนายางอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี พื้นที่ก็ 10 ไร่กับ 66 ตารางวา ตามโฉนด นี่ครับ ราคาก็ตกสนนกันในราคา1 ไร่ละ 1,500,000 ซึ่งบริเวณใกล้เคียงกันเนี้ย ตกตอนนี้ก็ประมาณ 3.5 ล้านแล้วครับ 3.5 ล้าน เพราะอนาคตไม่แน่ อาจจะเป็นที่ท่องเที่ยว อีกสถานหนึ่งเพราะมีทั้งภูเขามีทะเล นะครับ แต่ตอนนี้ก็มีต้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวก็ใกล้ๆเคียงเยอะ นะครับ เหมาะกับการทำธุรกิจ ย่อมๆนะในพื้นที่10 ไร่เนี่ย ก็ สนใจก็ลอง เชิญ มาชมโดยนัดกับนายเปียก คุณเปียกมา ดูที่ ได้ทุกเวลา นะครับ 0879149364 ID ก็ PAEK เปียก88 นะครับ สถานที่วิ่งเข้ามานี่ก็ เนี่ยครับ จากภูเขาเราก็วิ่งลอดมาเนี่ยผ่านชะอำนะเข้าทางชะอำได้นะครับ แล้วก็ โอ้ยทิวทัศน์สวยครับ ที่นานี่ครับนี่ถึงที่นา แล้วก็ข้างหน้านี่ก็นี่ครับ บริเวณพื้นที่ข้างหน้านี่ อีกฝั่งนี้ก็มี เนี่ยระยะตรงนี้ก็ ราคา ไปเล็บริ้วแล้วครับ ครับ อันนี้ก็แผนที่ทางอากาศ แผนที่ทางอากาศนี่ เนื้อที่10 ไร่ศูนย์งาน66 ตารางวา นะครับ ตรงนี้ นะ จุดตรงนี้ครับจุดตรง นี้ตรงนี้ เชยห่างทะเลมาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับนะ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ สนนราคาก็ <coughs> อย่างที่ คุยในเบื้องต้นนั่นแหละครับ ไร่ละ 1,500,000 นะครับ ก็ เสนอแนะนำมาแค่นี้ก่อน สนใจก็ กริ้งกลางมาได้ครับนัดเวลา มาดูได้ตลอดเวลาครับ ก็ขอขอบพระคุณ อย่างสูง ที่ได้ รับชม มาตั้งแต่ต้นจนจบ ขอขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับท่าน